โอเคครับผม บ่อเมื่อกี้เสร็จลงไปครับ ไม่รอช้าที่จะมาบ่อใหม่ครับ
มาดู
มาบ่อนี่ โอ้โห พี่น้องเบิ่ง
จ้ะ มาเบิ่ง
เขาเจ้าเอาน้ำเอาท่ามาใส่คัก เฮ็ดนาปรังเนี่ย เบิ่งเนี่ย
แกมกันอยู่ต้นเขาอะ
ปานอันเดือน 7 เดือน 8 พี่น้องเอ้ย เหมือนหน้าฝนเลยอะ
เขียวงามคัก
<laughs> โอ้
โคขี้กลางป่าเขา
มีปลาบ่วะ บ่อในนานี่มันมีปลาบ่ บ่มีดอก เพราะว่าน้ำเพิ่นสูบมาใส่
แม่ผักบุ้งผักหยังก็มี
อย่าไปมอหลายเด้อท่านเอ้ย น้ำอมสิ นี่ มีคลองชลประทานครับ คลองห้วย
สิพาไปขุดอีหยัง
โอ้ย มันไปได้บ่ล่ะ มันคือจั่งไต่คูน้อยแท้
ไปลงไปเบิ่ง ไปเบิ่ง มันจะได้จอดรถแหละ ได้ย่างไปแหละ ลงไปจัดการ หาไปมันบ่ได้เด้นะ ไป
หม่องเฮาเฮ็ดอยู่ไสนี่ ฮะ ซื่อใดก่อ
อยู่ข้างภูครับ
ภูพุ้น
นี่ คือต้นไม้นะ
โอ้ ต้นไม้เนี่ย เถียงนาเนี่ย ไส
ไปไหน ซื่อนี่ล่ะ
ไกลบ่เนี่ย คันไปนี่เสี่ยงนี่ นี่แล่นไปนี่ เทียบ
มันเสี่ยงโพด ย่างเหรอ
น้ำอมนี่มันจั่งใดเนี่ย
ดินถ้ำ
เออ
บ่อันนั้นนี่ บ่รู้แต่ตาเสียบอยู่เสีย
ฮะ
แต่ตาเสียบอยู่ เมื่อน้ำก็แห้ง
โอ้ เพิ่นเอาน้ำมาใส่ใหม่ติเนี่ย
ครับ
เอาย่างออกดีกว่า บ่ปลอดภัยแล้ว ย่างออก
ซึ่งมันคูน้อยเนาะ คูนี่
แม่นมันคูน้อยครับ เอาไปที่เดียวเขาไปอยู่
อันตรายครับผมไม่เสี่ยงที่จะ ขับรถเข้าไปนะครับ ว่า คันคูมันคันเล็กแล้วก็ เขาทำนาปรังครับ มันน้ำอม น้ำอมทั้งสองฝั่ง ลงครับ เดินปลอดภัยกว่าครับ มีความเสี่ยงสูงเราก็ไม่เสี่ยงครับ โอ้โห เดินมาถึงที่ แทงข้างลงหรือว่า ไม่น่าเอาเทรลเลอร์เข้ามาเลยครับ ฮะ ใส่หมังเพิ่นสิขุด นี่เด้ เราจะต้องเอาเทรลเลอร์ลงมากลับรถไว้ตรงนี้ครับ เดือนนี้เป็นเดือนมกราครับ ซึ่ง ถ้าเป็นที่อื่นตอนนี้ก็เป็นก้อนแล้งเต็มที่แล้วครับ แต่มาตรงนี้ดูครับผม <laughs> เหมือนเดือน 7ครับ เดือน พฤษภาครับ มิถุนา น้ำเต็มเลยครับ นี่ที่เราจะขุดครับ ขุดสระ อันนี้เขาทำอะไรครับเนี่ย
เสีย
ฮะ
80,000
นี่เขาทำอะไร
บ่อเลี้ยงปลา
อ๋อ
ปลาน้ำท่วมบ่นี่เจ้าว่า
เฮ็ดคัน เฮ็ดคันอ้อมซื่อๆบ่
ครับ เฮ็ดคันอ้อมซื่อ โอ้ ท่วมนี่มันก็สิท่วมหัวหน้า
ย่านน้ำเข้าบ่ครับ ย่านน้ำเข้าเลยเฮ็ดคันไว้
ครับ
กั้นไว้
เฮ็ดปล่อยปลาในนี่นะ
ปลา น้ำท่วมนี่ก็โจดอีกแล้ว ปลาแล้วสิออก
ยามเดือนใดครับ น้ำมาแฮงสุด
สิงหากันยา
สิงหากันยา เพียงใดครับเนี่ย
ส่วนมากก็อยู่มากก็มันเพียงเอิกนี่ล่ะ มันพื้นอยู่พื้นนี่
เพียงเอิกไส จากหม่องไหนไป ซื่อนี่บ่เพียงเอิก
ถนนพุ่น
บ่ ฮะ ให้ลงไฮ่นานะ
โอ้ ลงไฮ่นา
ท่วมหัว น้ำแจงมันน่ะ
มันสิลงอยู่พุ่น น้ำมันสิอยู่
แล้วมันลงเร็วบ่ครับ
ฮะ
มันลงเร็วบ่
มันก็โจ้โดนอยู่
โดนเป็นเดือน
แสดงว่านาเฮาเฮ็ดได้แต่นาปรังแม่นบ่ครับ
ปรัง
นาปีเฮ็ดบ่ค่อยได้
แต่ว่าปีมันต้องเฮ็ดได้อยู่ เพราะมันแล้ง
อ๋อ
มันเริ่ม 2-3 ปีมันสิแล้งแล้ว
ครับ
ว้าย พระสารวัตรตีลังกาเลย
โอ้ ส่ำว่าแถวนี้มันเป็นฮ่อมนั่นตั๊วนี่เนาะ
ครับ
มันขึ้นฮอดพุ้นบ่ครับ น้ำพุ้นบ่
เขามาหน่อยก็มาเรื่อยเนาะ
เฮามาทางไหนบ่หั่น
พี่ครับ
เพราะน่ะกั้น
พุ้น
กั้นนั่นมันดำๆ อันที่เสาอันนั้นเฮาไปเดี๋ยวมันมาเป็นสีขาวอันนั้นน้ำ เป็นไร
โอ้
กันเสานะ กันเสาที่มันไปนะ
สีฟ้างาม
แต่ว่าสิท่วมยากอยู่ดอก เพราะว่ามันก็สูงอยู่ 2 เมตรนี่ ถ้าขึ้นจากดับจากกันมาก็ 2 เมตร 50 แต่ว่ามันบ่ถึงดอก
สูสี มันสิอยู่ระหว่างหลังภู
โอ้ บ่ท่วมดอก คันท่วมบัดนี้เจ้าระดับกับพุ่น แล้วมันโน่นพ่อตา
คือเฮ็ดกันไว้บ่ให้น้ำมันเข้ามาแม่นบ่ครับบ่ให้น้ำท่วมเข้ามาได้
ครับ
จั่งใดจั่งกล้าเข้ามา คันยามน้ำท่วมเนี่ย
ฮะ
เรือเข้ามาบ่ครับ นั่งเรือเข้ามา
เรือแล้ว
ฮะ
เรือน่ะ ขี่เรือเข้ามา
โอ้
แต่ว่า 2-3 ปีละมันบ่ท่วมดอก
กายนี่แล้งบ่มีฝน
ปีมันก็บ่ท่วม ท่วมคูก็สิท่วมคูนั่น รถไต่อยู่นั่นน้อยเดียว บ่ได้ท่วมหลาย มาหลายอีหลี ปี 4 ปีนั่นค่อยมาหลาย
ครับ อันแม่นของแม่บ่นี่ อันสิเฮ็ดอยู่นี่ ไปเบิ่งตัวบัดนี้ เฮ็ดไสแทกไส
ครับ
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เอา
วัดแล้วเรียบร้อย เอาลงเลิกปานใดครับ
2 เมตร
2 เมตรบ่ คือสิเอาลงเลิกแท้
เอาที่แรกว่าสิเอาเมตร 50 เอาว่าเอา 2 เมตรโลดว่าซั่น ก็เลย 2 เมตร แล้วแต่ว่าลงมาอีก
รถมาแต่หนองบัวบ่
บ่ลงมาเด้นี่
ครับผม หนองบัวลำภูครับแม่
พากันมาเล่นนี่คัก
ๆ นี่เราชมวิวบรรยากาศในคืนนี้
<laughs>
อยู่แต่ในโคกในป่ามาหลายมื้อแล้ว
นอน
หาจ้างรถจอดจ้างอยู่รถว่างั้น
เขาหน้าปีหน้าปัง
เขาหน้าปัง
ขออยู่กลางทุ่งนา
ยังย่านอยู่ โอ้ย มีหม่องกลับรถบ่เนาะ <laughs> คิดถืกคิดผิดว่าเอารถเข้ามานี่วะ ไสเฮ็ดไสนี่ สิใดนี่ นี่บ่เสา ความยาวทางนั้นบ่ เอา ลูกนี้ครับผมก็ตกงาใหม่ลงนะ เที่ยง 12 คูณ 17 เมตรครับ บ่อนี้ครับ พร โว้ย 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 นั่น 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 อันตรายนะ ต้นไม้แห้ง แต่ บ่อนี้น่าจะเสร็จพรุ่งนี้ครับผม ทางนี้วางคันหน่อยๆ เด้อ อย่าวางคันใหญ่เด้อทางนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ดินไปถมหั่น ให้ดินมันไปแต่ที่เพิ่นนี่ เบิ่มอยู่นี่ วางส่ำนี่ วางหน่อยๆ ไป ยามจั่งค่อยไปโยน โยนออกทางข้างก็ได้ ทางพี้ก็มาได้ แต่ว่าทางนี้ควบคุมดิน ควบคุมดินอยู่ทางนี้ให้มันบ่ล้นเกิน เลยบอกให้ขุดทางนี้ก่อน โอ้ ดินเป็นดินนาทามครับพี่น้อง ดินนาทาม หนองนาทามขี้ตะเล่ ใส่วะ ต่อ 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 โอ้ย ต่อไล่ครับ ว่าหั่นพี่น้อง ต่ออยู่ต้นไม้นี่มันไล่คนเลย ต่อไอ้แม่นอนเว็นครับ แตนเหลืองครับ โอ้ นี่มีงัวกระทิงเลย แต่ ไปไหม ไปเอาไหม ไปไหมจอด เบิ่งไหม พอเด้อ 2 เมตรนั่น ฮะ มันขุดเกินตลอดเด้ สารวัตร <laughs> สั่ง 2 เมตร 50 ซัดไปแปะ 3 เมตรว่าหั่น <laughs> เคยชินแต่ขุด 3 เมตร พอแล้วมัน 2 เมตร